มีไหม
อืมอ่ะให้เราดูก่อนครับ อ่ะ โอ้โห คนมีเป็นล้าน สวัสดีครับ วันนี้เราพาไปดูเทียนฐานนะครับ ประตูสวรรค์นะครับ จะเป็นอย่างไรติดตามเราไปดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูข้างบนนะครับ ว่าเป็นยังไงนะฮะ rita จะเป็นคนพาพี่เอง ดูซิ โอ้โห สุดยอดเลย คนเยอะมาก คนมาถ่ายรูปกันเต็มเลยนะครับ หอเทียนถานนะครับ ไม่ใช่แค่สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของปรัชญา ศิลปะ และวัฒนธรรมจีนที่คุณสามารถสัมผัสได้โดยตรงนะครับ ใครที่ชื่นชอบประวัติศาสตร์นะครับ หรืออยากเข้าใกล้จีนในแง่มุมลึกซึ้งนะครับ การมาเยือนที่นี่จะเป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่าแน่นอนเลยละครับ นี่เรามาเดินดูข้างในนะครับ ว่าเขาเป็นอะไรกันนะครับ เพราะว่ามีคน มุงดูกันเต็มเลยไม่รู้ดูดูอะไรกันนะครับ อืม เออ เหมือนเขา ชุลมุนกันนะครับ เพื่อเข้าไปถ่ายรูปสักอย่างหนึ่งนะครับ อืม เราเราก็ชุลมุนกับเขาด้วยนะฮะ อ่า อ๋อ อ่า อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อ่า แย่งแย่งชิง แย่งชิงเข้าไปถ่ายรูป ซึ่งเราไม่เคยเจอมาก่อน เราก็ก็ไปแย่งชิงด้วย
可以，我们就走了。
อ่า ชุบชุบ ชุบ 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 โอ้ พอแล้วครับ พอแล้ว เราไม่เข้าไปละอึกอึกอึก อึก อืม คือข้างในมันมีอะไรครับ
เหมือนเป็นที่ราชวงศ์สมัยก่อนที่เขาจะมานั่งเอ่อขอพรกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้บ้านเมือง
ที่ อ๋อ ให้บ้านเมืองสงบสุข
ใช่ประมาณนั้น
อ่าประมาณนั้น อ๋อ โอเค
แต่ที่นี่เขาจะไม่มีจุดอะไรเนาะแค่หยุดเดินเข้ามาชมตรงนี้เนาะ
นะ
ใช่ค่ะส่วนใหญ่ก็จุดตรงนี้แหละที่เขาชมกัน
อืม ริต้าบ๊ายบายบ๊ายบายพี่เขาหน่อย อ่ะบ๊ายบายพี่เขาหน่อยเรา มีคน subscribe เยอะแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับน้องเมย์เข้าสู่ช่อง ranrita ริต้าโตเต๋นะครับ
ริต้าโตเต
ขอให้ถึงล้านซับค่ะ
เย้
เออเออ เอออ่าโอเค ตรงนี้ก็น่าจะ เป็นหอเทียนถานที่มีคนมาเยอะมากเลยนะครับ อืม อ่าข้างล่างก็จะมีคนคอย เป็นร้านนะครับเขาถ่ายรูปนะครับ เป็นร้านเลยอ่า อ่าจะเห็นได้ว่าด้านล่างมันจะเป็นสี่เหลี่ยมนะฮะ สี่เหลี่ยม ส่วนข้างบนก็เป็น เทียนถาน สังเกตเห็นนะครับคนส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะมีแต่งชุดนะฮะราชวงศ์ต่างๆมาถ่ายรูปทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็ก็จะหามุมถ่ายรูป ที่ อยู่รอบๆเลยจริงๆที่นี่มันสามารถถ่ายได้ทั้งหมดเลยนะครับแต่ ที่เป็นด้านหน้าก็จะเป็นที่เป็นป้ายนี่นะครับป้ายสีน้ำเงินเนี่ยตรงเนี้ยมันคือด้านหน้าของ ของหอเทียนถานนะครับที่นี่ก็จะเป็นที่สักการะฟ้าดินนะฮะ ของ ราชวงศ์นะครับคือกษัตริย์สมัยก่อนโอ้โห ดูสภาพคนเนี่ยครับ เอาละก็จะฉีกขาให้ดูนะฮะ
กล้าไหม
เอา เอาดิ
ลองไหม
เอาเลยอ่าอ่าอ่า
ลองไหม
อ่าอ่าโอ้ โอ้โห
หนึ่งสองสาม
อือหือ ฉีกขาหน้าหอเทียนถานเลย โอ้โหเป็นทำไปได้ไงเนี่ย ขึ้นได้ไหม
ได้อยู่
ได้อยู่
เจ็บไหมเจ็บไหมไม่เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บนะโอเคเอาไปไหนต่ออาต้าถือ
เขาแต่งตัว
ฮะ เออ เขาแต่งตัวก็มาแล้วก็จะคอยมีตำรวจคอยเดินตรวจเช็ค แต่ละที่แต่ละที่นะครับ อ่า สำหรับหอเทียนถานก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นต่อแล้วนะครับ ของตรงนี้มี มีสมาชิก ที่เป็นเพื่อนร่วมโลกเราตรงนี้ค่อนข้างเยอะเลย อ่า เออ หอเทียนถานนะครับที่อยู่ในกรุงปักกิ่งเนี่ยเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์และก็วัฒนธรรมจีนที่สร้างขึ้นสมัยตั้งแต่ราชวงศ์หมิงเลยนะครับหรือปีคศหนึ่งสี่สองศูนย์นะฮะเพื่อเป็นสถานที่ประกอบพิธีบูชาเทพเจ้าฟ้าแล้วก็ขอพืชผลอุดมสมบูรณ์นะฮะจุดเด่นของที่นี่นะครับก็จะมีหออธิษฐานฟ้าดินนะครับซึ่งเป็นอาคารทรงกลม สร้างขึ้นมาจากไม้ทั้งหลังเลยนะครับโดยที่ไม่มีประตูเลยนะฮะ ส่วนแท่นบูชาฟ้านะครับก็เป็นแท่นหินอ่อนสามชั้นที่ใช้บูชาฟ้านะครับซึ่งเราไม่ได้ไปตรงนั้นนะครับเนื่องจากเรามีเวลาจำกัดนะครับ แล้วก็มีอีกอันนึงที่น่าสนใจก็คือกำแพงสะท้อนเสียงนะครับหรือว่า Echo Wall นะครับก็สามารถที่จะส่งเสียงสะท้อนจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งได้นะครับ ที่นี่ก็เป็นตัวแทนของความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์และธรรมชาตินะครับ ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโกในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับการที่เราไปเยี่ยมหอเทียนถานนะครับถือเป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจแล้วก็มีความหมายมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสำคัญทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมนะครับ เป็นตัวแทนของความเชื่อเรื่องสวรรค์และโลกในวัฒนธรรมของจีนนะฮะ เป็นเรื่องของสถาปัตยกรรมอันวิจิตรงดงามนะครับเพราะว่าเป็นโดดเด่นเรื่องของสถาปัตยกรรมจีนนะฮะการออกแบบสะท้อนปรัชญาจีนการเป็นรูปทรงวงกลมแทนสวรรค์และสี่เหลี่ยมแทนโลกนะครับ ด้านหลังของผมตอนนี้นะครับก็เป็นกำแพงสะท้อนเสียงหรือว่า Echo Wall นะครับหากยืนคนละด้านของกำแพงแล้วพูดเสียงเบาๆนะครับเสียงก็จะเดินทางไปอีกฝั่งหนึ่งได้อย่างชัดเจนมากๆเลยนะครับก็ถือว่า เป็นวิทยาศาสตร์ที่เกิดขึ้นสมัยหกร้อยปีที่ผ่านมานะครับ ต้นไม้ที่นี่นะครับเป็นริ้วแบบนี้เลยดูสิ
ของ
แล้วนอกเหนือตรงนี้นะครับผมเพิ่งเห็นนะ ตะแกรงเนี่ย ดูเป็นรูปเทียนฐานเลยอ่ะ
เก็บรายละเอียด
เออ เขาเก็บรายละเอียดตรงนี้มากเลยนะ อืม แล้วก็พื้นที่ตรงนี้ก็โอ้โห ดูเป็นระเบียบมากเลยดูสิ ป้าเห็นเขาแตะปลาปลาก็แตะตามเหมือนกัน แตะไหม
จริงๆเขาก็แตะตามจริง
แตะ แตะตาม <laughs> ข้างหน้าก็งงไหมเราแตะตามแตะทำไม
เออแตะทำไม <laughs> จะแตะบ้าง
อ่าเขาเริ่มถ่ายรูปแล้ว
<laughs>
อืม เราเราก็ไม่รู้นะครับว่า ว่าต้นไม้เนี่ยมันเกิดขึ้นแบบนี้เนี่ย มันเป็นริ้วรอยมาจากตรงไหนนะฮะ
ธรรมชาติสวย
ดูสิเป็นธรรมชาติเนี่ย ซาบีน่าไชไชนิส อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเลยครับก็คือต้นสนเก่าแก่เลยนะครับ เป็นบริเวณสวนรอบๆนะครับ ซึ่งมีต้นสนอายุกว่า หนึ่งร้อย ปีที่อยู่รายรอบ หอเทียนถานเลยนะครับ หนึ่งในต้นที่โด่งดังก็คือต้นสนมังกรนะครับ ปีลำต้นที่บิดเกลียวเป็นคลื่นเลยนะครับ เดี๋ยวน่าจะมีรูปให้ดูนะครับ มันบวมออกมาดูสิทุกคน ทุกคนมันบวมออกมา
อุ้ย
บวมออกมา แล้วอาม่าเขาก็มาจับ
สิ่งมหัศจรรย์
เราต้องจับตามอาม่าด้วยไหม
น่าน่าจะแบบว่า
เราจับตามอาม่า
长了个大瘤
จับตามอาม่า โอ้ยลื่นเลยนะ เราก็มีคนจับกันเยอะนะเนี่ย ลื่นเลยเออ
ไหนป๊าป๊าหันหน้ามา อ่ะ
มีต้าอยากจับไหม
จับเลยหนึ่ง
เอ้ยอันหนึ่งเราอุ้ม เฮ้ย โอ้ย กินอะไรมาเนี่ย
หนึ่งสองสามหันมามองกล้อง
เออ โอเค อ่ะเป็นไง เป็นไง
เ
ดีนะ ลื่นนะ
เนี่ยค่ะชื่อ
เลื่อน
โอเค
อ่ะอ่ะ
ซาบีน่าอะไรอะชีเนนซิส
น่าจะเป็นชื่อสายพันธุ์
ชื่อของต้นไม้
ต้นไม้ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า ทำไมมันปูดขึ้นมาได้นะครับทุกคน ริต้าลองนับต้นไม้ในนี้ดิว่ามีทั้งหมดกี่ต้น
ฮะ ถ้าริต้านับอ่ะ
ถ้าริต้านับได้นะ
ป๊าป๊าจะป๊าป๊าจะให้
ซื้อท้าจะซื้อถังหูลู่ให้ริต้าสองไม้เลย
ถังหูลูก
สองร้อยได้เหรอ
ใช่
อยากกินองุ่นหรือสตรอเบอรี่
อ่ะมันมีสองแบบเหรอฮะ
มีมีหลายแบบเลยค่ะ
ใช่
มีส้มมี
อ๋อ
มีแตงกวาก็มีนะ
ริต้าอยากกินอะไร
ริต้าอยากกินแตงกวา
สตรอเบอรี่ไง
องุ่น
องุ่นเออองุ่น
องุ่นอร่อย
เขาเอาไปเคลือบน้ำตาลเนาะ
ลิต้าเคยกินสตรอ
อืม
เราก็เคยกินสตรอเบอรี่แล้ว
ไม่ลิต้าเคยกินจำไม่ได้
เรามาคุยเรื่องถังหูลู่เพราะว่าริต้าเขา
เนี่ยค่ะถ้าอยาก
อยากกินถังหูลู่
ประวัติต้นไม้ก็คือ
นะครับ ว่าเฮ้ย ถังหูลู่มันเป็นยังไง มันมีหลายแบบด้วยกันนะฮะ อืม แล้วก็ขากลับ
พอมองอย่างนี้ก็เหมือนต้นยางที่ใต้
ออกจากสถานที่นี้ครับ มันก็จะมีต้นไม้ เรียงราย ให้ทุกคนได้ยนโฉมกันนะครับ ต้นไม้มันก็จะเป็นลวดลายริ้วลาย
อ๋อ
ของตัวลายไม้นะครับ อืม
嗯，
โอเค
อ๋อ
โอ้โห นี้เจอต้นต้นแปลกประหลาดมากเลยนะครับ นี่ และนี่ก็คือทั้งหมดของหอเทียนถานแบบสั้นๆเลยนะครับ เพราะว่าเรามีเวลาจำกัดมากเลย ติดตาม อี พี ต่อไปของเราด้วยนะครับ ไปแล้วก่อนนะครับ สวัสดีครับ